สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้เป็นวันหยุดชิลๆของอีหลายูกินะคะ เราไปดูกันนะคะว่าวันหยุดอีหลาทำอะไรมั่งนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีพ่ออีแม่พี่ๆที่ติดตามทางยูกิแฟนเพจนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านใหม่ค่ะ ที่กำลังสร้างอยู่ ตอนนี้กำลังเทพื้นชั้นล่างค่ะ เหลือแต่เทเสานะคะ เดี๋ยวถ้าได้กลับบ้านบ่อยๆ เดี๋ยวสิมาอัปเดตทางเพจนี้ให้แม่ๆเบิ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ น้องยูกิไหทองคำนะคะ สวัสดีแม่ๆพี่ๆที่ติดตามทางเพจยายตาหยีด้วยนะคะ วันนี้เรามีกระเป๋านะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับแม่ๆนะคะ ขนาดความกว้าง 16.5 นิ้วนะคะผลิตจากผ้าแคนวาสใครสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจยายตาหยีได้เลยค่ะ
น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ สาวน้อยไหทองคำนะคะ วันนี้อีหลามาในลุคที่แบบบอกเลยนะคะว่าสวยเป็นคุณหนูน่ารักมากๆเลยนะคะ แอดก็ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกานะคะ แล้วก็ภาพสวยๆด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ